แรงบันดาลใจเป็นปัจจัยสำคัญมากในการเริ่มต้นของการดำเนินการทุกเรื่อง และจะเป็นสิ่งที่ช่วยขับเคลื่อนทำให้การดำเนินการในแต่ละเรื่องประสบความสำเร็จ ถึงแม้จะเกิดอุปสรรคระหว่างทางก็ตาม รวมทั้งเรื่องการเรียนรู้ด้วย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจึงแปลงสิ่งที่เป็นนามธรรมเหล่านั้น ให้ออกมาเป็นรูปธรรมที่ง่ายต่อการเข้าใจของนิสิต เพื่อทำให้นิสิตเกิดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง โดยผ่านการดำเนินการโครงการทั้ง ห้า โครงการดังนี้
วันนี้เราก็อยู่ที่โครงการค่ายสร้างแรงบันดาลใจเพื่อรับใช้สังคมค่ะ ซึ่งในรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่ หก แล้วนะคะ ซึ่งน้องๆที่เข้ามาร่วมในรุ่นที่ หก นี้นะคะ ก็เป็นน้องๆที่นิสิตชั้นปีที่ หนึ่ง ค่ะ ที่ผ่านการคัดเลือกในระบบ Admission นะคะ เข้ามาสู่มสวของเรานี้นะคะ
อย่างหนูเป็นคนเกิดในเมืองเงี้ยก็แบบไม่ค่อยได้มาเที่ยวเชิงระบบนิเวศเลยอันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่แบบอุ้ยได้มาเห็นแบบหูแบบได้เห็นควายได้ไถนาได้แบบปกติหนูไม่ได้ทำอะไรเงี้ยพอไม่ได้ลงลงแบบลงโคลนเปอะอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบอยากให้แบบคนแบบที่คิดว่าแบบปลูกต้นไม้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยได้แบบลองมาเที่ยวดูสักครั้งเขาจะคิดว่าแบบมันมีค่ามากมีคุณค่ามากประทับใจตอนที่ท่านอธิการบดีอะค่ะเขาได้กล่าวก่อนเวลาทำกิจกรรมอะค่ะก็คือเรื่องแรงบันดาลใจค่ะคือเวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเราควรมีแรงบันดาลใจเพื่อให้เราอะแบบทำอะไรสำเร็จโดยแบบตามที่เราตั้งไว้อะแบบตั้งเป้าไว้ค่ะถึงแม้ว่ามันจะผิดผิดพลาดอะไรแต่มันก็เอาไว้เป็นประสบการณ์ของเราได้อะค่ะให้เราแบบสู้ต่อไปค่ะ
ประทับใจในฐานวันวันแรกวันที่สองค่ะที่ได้ไปเดินป่านะคะก็คือได้ไปเดินป่าที่ปางสีดาก็คือจะมีวิทยากรนะคะคือคุณลุงต้นไม้เนี่ยให้คำแนะนำในหลายๆเรื่องค่ะอย่างเช่นแบบเรื่องว่าแผ่นดินเราเนี่ยเกิดมาได้อย่างไร ในผืนดินเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็อย่างเช่นเรื่องสมุนไพรนะคะที่สมุนไพรหลายๆชนิดเนี่ยมีสรรพคุณที่เราอาจจะคาดไม่ถึงว่าสามารถรักษาโรคได้เช่นเดียวกับยาแผนปัจจุบันเลยซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะดีกว่ายาแผนปัจจุบันด้วยซ้ำ
ได้ไปทำฝายชะลอน้ำเพราะว่ากิจกรรมนี้ได้ใช้เวลากับเพื่อนค่อนข้างนานแล้วก็ได้เห็นวิถีชีวิตชาวบ้านค่อนข้างมากครับ
ได้รู้จักความอดทนนะคะ เพราะว่าได้รู้ความยากลำบากของคนที่นี่อะค่ะ ได้รู้ว่าการทำนาเป็นยังไง การดูแลอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงค่ะ แล้วก็ได้ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ธงขาวแดงโบกสะบัดลมพัดพลิ้ว คือธงทิว
วันนี้ ถือว่าเป็นเกียรติกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ที่เราจะมีนิสิตใหม่จำนวนกว่า สี่พันเก้าร้อย คน เข้ามา สืบสาน เจตนารมณ์ ปรัชญาของการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม
ปุยฝ้าย คือความมหัศจรรย์แรกในชีวิตผม วันแรกที่เห็นเธอ ผมสัญญากับตัวเองว่า ผมจะรัก และดูแลเธอตลอดไป
พ่อ ลูก ลูกท้อง พ่อใจเย็นๆนะ หนูขอโทษ หนูขอโทษ
พ่อรักลูก พ่อจะรักลูกของลูกด้วย
ผม ยังไม่เคยลืมสัญญาในวันนั้น
พ่อเราอาจจะไม่ใช่คนที่รวยที่สุด พ่อแม่เราอาจจะไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด แต่ถ้าพ่อแม่เรารักเรามาก แค่นั้นก็พอละ สำหรับใครสักคนที่ไม่มีคุณพ่อหรือไม่มีคุณแม่ด้วยซ้ำ อย่างน้อยเรามีพ่อแม่ใหม่ที่มสวรั้วเทาแดงแห่งนี้ สี่ปี ห้าปี หรือหกปี ถ้าเรามีปัญหาใหญ่ในชีวิต เราผิดพลาดอะไรไป ขอให้นึกถึงครูบาอาจารย์ทุกคนในมสวแห่งนี้ พร้อมจะเป็นพ่อแม่คนที่สอง ที่เมื่อเราก้าวพลาดในเรื่องอะไร มีปัญหาในเรื่องอะไรที่คิดว่าจะไม่มีโอกาสได้รับการให้อภัย ขอให้ศรัทธาแล้วก็เชื่อในมสว
โครงการสร้างจิตสำนึกสาธารณะ ล้างห้องน้ำ ลดตัวลดตน ไม่ดูถูกคน ไม่ดูถูกงาน เกิดจากแนวคิดของอธิการบดี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ที่ต้องการปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม การไม่ดูถูกคน ไม่ดูถูกงาน จึงเลือกงานล้างห้องน้ำ และเลือกคนงานล้างห้องน้ำเป็นเป้าหมาย ไม่ให้นิสิตดูถูกทั้งคนและดูถูกทั้งงาน โดยอธิการบดีนำทีมผู้บริหารล้างห้องน้ำร่วมกับนิสิต และให้นิสิตเรียกคนงานล้างห้องน้ำว่าเป็นครู เพราะเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์ในการล้างห้องน้ำมากกว่า ทำให้นิสิตมีทัศนคติทางบวก นอกจากนั้นยังพบว่าห้องน้ำที่นิสิตล้างเมื่อเปรียบเทียบกับการล้างห้องน้ำของบริษัทภายนอก พบว่าการล้างห้องน้ำของนิสิตมีประสิทธิภาพสูงกว่า จากนั้นมีพัฒนาการต่อยอดให้นิสิตรับทุนการศึกษาแห่งความภาคภูมิใจ โดยทำงานเพื่อรับทุนการศึกษาผ่านการล้างห้องน้ำ และจัดตั้งเป็นชมรมคนเคยล้างห้องน้ำ โดยมีอธิการบดีเป็นที่ปรึกษาชมรม โครงการภาพยนตร์สร้างแรงบันดาลใจ เป็นแนวคิดของอธิการบดีที่ต้องการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางทั่วทั้งมหาวิทยาลัย อธิการบดีจึงคัดเลือกภาพยนตร์ด้วยตนเองจำนวน สิบสอง เรื่อง ซึ่งแต่ละเรื่องจะทำให้ผู้ชมเกิดแรงบันดาลใจในแต่ละประเด็นที่แตกต่างกันออกไป เช่น บางเรื่องเมื่อดูแล้วทำให้เกิดความรู้สึกรัก
Taken the lockout to the next level by canceling last night's game.
การเรียน
This is our time.
Coach Carter.
บางเรื่องเมื่อดูแล้วทำให้เกิดความรู้สึกรักแม่ บางเรื่องเมื่อดูแล้วทำให้เกิดความรู้สึกรักพ่อ
I am Sam.
นับว่าเป็นวิธีการที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง และใช้ค่าใช้จ่ายน้อย สามารถนำไปขยายผลได้โดยสะดวก
ในการเรียนรู้เนี่ยควรจะเป็นกระบวนการที่มีฉันทะหรือความรัก ท่านใช้คำว่าด้วยใจหรือความรัก ไม่ควรเป็นกระบวนการของความเกรงกลัวหรือการถูกลงโทษ ผมก็ยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษซึ่งเราจะใช้กันในวันนี้ ตรงบริเวณเคาน์เตอร์นี้นะครับ จะเปลี่ยนจาก punishment teaching ให้เป็น reward learning punishment teaching หมายความว่าถ้าคุณพูดภาษาไทย เราจะลงโทษคุณอย่างนั้นอย่างนี้ในชั่วโมงภาษาอังกฤษ แต่ของเราถ้าคุณสั่งกาแฟเป็นภาษาไทย คุณก็ได้รับราคาปกติ แต่ถ้าคุณสั่งกาแฟเป็นภาษาอังกฤษ คุณจะได้รางวัลที่ราคาลดลงมาอีก เป็น reward ถ้าประสบปัญหาต้องสามารถแก้ไขได้เลย เราก็จัดบรรยากาศที่เราจะมีซอฟต์แวร์ภาษาอังกฤษ ในการ correct คนที่ออกเสียง pronunciation ได้ไม่ค่อยถูกต้อง เป็น problem based learning ก็คือเกิดปัญหาในการสั่งกาแฟราคาถูกไม่สำเร็จ ต้องสั่งกาแฟที่ราคาแพงกว่านิดหนึ่ง ก็เข้าเรียนนะครับว่าทำไงกาแฟจะถูกลงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ออกเสียงภาษาอังกฤษให้ดี
จากโครงการต่างๆดังกล่าว เป็นการแปลงแนวคิดที่เป็นนามธรรมมาสู่การปฏิบัติจริงที่เป็นรูปธรรม เน้นการใช้แรงบันดาลใจใฝ่ดี เป็นตัวขับเคลื่อนที่ทรงพลัง ทำให้เด็กและเยาวชนเกิดการพัฒนาตนเองให้เต็มตามศักยภาพที่แต่ละคนมีในทุกมิติ ทั้งทางด้านทัศนคติ ทักษะ และความรู้ เปลี่ยนการพัฒนาเยาวชนจากการสอนมาเป็นการเรียนรู้ เปลี่ยนการพัฒนาโดยผ่านความเครียดและน่าเบื่อหน่าย มาเป็นการพัฒนาที่ผ่อนคลายและมีความสุข เพื่อให้เยาวชนพัฒนาไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพต่อไป